สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวอาหารแมวยี่ห้อโลตัสค่ะ ที่มีขายอยู่ในโลตัสนะคะ กระป๋องเล็กเนี่ยมีอยู่ 3 สีนะคะ ก็คือสีเขียวลักษณะดูตรงนี้นะคะ ว่าเป็นแถบสีเขียว แล้วก็จะมีรูปบอกด้วยว่าเป็นรสอะไรนะคะ เขียนบอกอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ แต่ว่ากระป๋องใหญ่เนี่ยหามาได้แค่ 2 สีเองค่ะ ก็จะขาดสีเขียวไปนะคะ ส่วนเรื่องราคาและน้ำหนักนะคะ 180 กรัมจะอยู่ที่ 24 บาท ส่วน 400 กรัมเนี่ยจะอยู่ที่ 46 บาทค่ะ เมื่อเอามาเทียบกับ 100 กรัมแล้วก็จะเป็นราคาตามนี้เลยค่ะ แบบนี้คือราคากระป๋องใหญ่จะคุ้มกว่านะคะ รสชาติแรกนะคะ จะเป็นปลาทูน่าในเยลลี่ค่ะ แกะออกมานะคะก็จะเป็นเนื้อปลาสีแดงแบบสีเดียวกับข้างกล่องเลยค่ะ บดมาในลักษณะหยาบๆนะคะ ก็ผสมมากับเยลลี่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ที่บ้านเราแมวไม่ค่อยชอบกินรสนี้นะคะ เราก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะคะ ทุกตัวเลยค่ะ ไม่ค่อยชอบรสนี้เลย ต่อมากระป๋องสีฟ้านะคะ จะเป็นปลาทะเลผสมกุ้งในเยลลี่ค่ะ แกะออกมาก็จะเห็นว่าตัวกุ้งอยู่ในน้ำเยลลี่นะคะ แล้วก็มีเนื้อปลาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ลักษณะเหมือนปลากระป๋องที่เราทานกันเลยค่ะ แต่ว่าจะไม่ได้เหลวมากนะคะ แมวที่บ้านเราชอบรสชาตินี้มากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะเป็นกระป๋องสีแดงค่ะ ปลาซาดีนผสมไก่ในเยลลี่ ก็ลักษณะจะหั่นปลาเป็นชิ้นๆมาเหมือนกระป๋องเมื่อกี้เลยค่ะ แล้วก็มีเนื้อไก่ผสมมานะคะ แต่ลองสับๆดูแล้วก็จะเละกว่าเมื่อกี้นะคะ เละง่ายกว่าเมื่อกี้ค่ะ